สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ โครงสร้างและก็ปรากฏการณ์บนดวงอาทิตย์นะ ซึ่งดวงอาทิตย์ก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในระบบสุริยะ และเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะนะคะจำเป็นที่เราจะต้องจับนะคะว่าโครงสร้างจริงๆของดวงอาทิตย์ภายนอกในชั้นบรรยากาศประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ดวงอาทิตย์ก็จัดว่าเป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือก็คงจะมาจาก ถ้านักเรียนจำได้ก็จะนึกถึงทฤษฎีการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของบิ๊กแบงนะคะที่เกิด เป็น พวกกาแล็กซี่เป็น อะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะ ซึ่งไฮโดรเจนและฮีเลียมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ดวงอาทิตย์มีตัวนี้เป็นองค์ประกอบหลักนะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ109เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกเรานะคะ เราสามารถที่จะศึกษาโครงสร้างภายในของดวงอาทิตย์ได้ จากการศึกษา คลื่นไหวสะเทือนนะคะของดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าเราศึกษาตรงนี้จะทำให้ทราบถึงความหนาแน่นอุณหภูมิ ที่ระดับความลึกต่างๆของผิวดวงอาทิตย์ได้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะอธิบายโครงสร้างตามแผนภาพนี้เลยนะคะว่า องค์ประกอบหลักๆที่สำคัญตามแผนภาพตรงนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ โครงสร้างของดวงอาทิตย์นะคะ มันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือโครงสร้างภายใน ซึ่งจะแบ่งเป็นส่วนประกอบย่อย3ส่วนนะคะแล้วก็สร้างชั้นบรรยากาศก็จะแบ่งเป็น3ชั้นนะคะอันนี้คือโครงสร้างหลักๆ2ส่วนใหญ่ๆก็มีส่วนประกอบย่อยเกิดขึ้นอยู่ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ อันแรกโครงสร้างภายในนะคะมี3ส่วน จะประกอบไปด้วยส่วนที่อยู่ข้างในสุดคือส่วนที่เรียกว่าเป็นแก่นนะ นี่นะคะคือแก่น ชี้ไปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะคือจุดที่อยู่ตรงกลางสีขาวๆเลยนะคะ อันนั้นคือแก่นนะคะแก่นนี้เป็นยังไงนะคะเป็นชั้นในสุดของดวงอาทิตย์นะคะอุณหภูมิประมาณ15ล้านเคลวินนะคะมีความหนาแน่นสูง และก็มีอุณหภูมิสูงมากพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งพลังงานที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์นี้เป็นพลังงาน ดวงอาทิตย์นะคะมหาศาลเหมือนกันนะคะ ส่วนที่2หรือส่วนมากเขาจะเรียกว่าเขตนะคะเขตการแผ่รังสีนะคะ คือส่วนที่ถัดออกมานะ เขตการแผ่รังสีตรงนี้นะคะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดคือส่วนนี้นะคะส่วน เป็นเขตการแผ่รังสีนะคะเป็นชั้นถัดจากแก่นออกมานะคะความหนากว่าชั้นอื่นๆอุณหภูมิประมาณ 2.5 ล้านเคลวินนะคะ การถ่ายโอนพลังงานระหว่างแก่น และเขตการแผ่รังสีนี้ ใช้เวลานานมากเป็นแสนๆปีเลยนะคะในชั้นนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เขตการพาความร้อน อันนี้เป็นชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์แต่ไม่ใช่ ชั้นนอกที่เรามองเห็นนะคะเป็นชั้นนอกที่เป็นส่วนประกอบของสร้างภายใน เกิดการพาพลังงานจากเขตการแผ่รังสีนะ ออกสู่ผิวของดวงอาทิตย์นะคะพลังงานความร้อนอะไร มีการหมุนเวียนของพลาสมาเป็นวงจร พาความร้อนออกมาด้วยนะคะอันนี้คือองค์ประกอบหลักๆต่อไปก็จะเป็นส่วนของชั้นบรรยากาศของ นะคะ เป็น3ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็คือชั้นโฟโตสเฟียร์ ตรงนี้นะคะที่อยู่ชั้นตรงนี้นะคะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ โทโพสเฟียร์นะคะอันนี้ หรือเขาเรียกว่าทรงกลมแสงนะเป็นบรรยากาศชั้นในสุดของชั้นบรรยากาศนะคะไม่ใช่โครงสร้างข้างในนะคะ อุณหภูมิประมาณ 5,800 เคลวินนะคะหนาประมาณ 400 กิโลเมตร ประกอบด้วยแก๊สร้อน ซึ่งเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเป็นบริเวณที่สามารถมองเห็นได้ตาเปล่านะคะบริเวณ ซึ่งสังเกตดวงอาทิตย์ต้องสังเกตโดยใช้แผ่นกรองแสงทุกครั้งนะคะเพราะว่าตาเปล่าที่นี่ไม่ใช่มองทะลุมองด้วยลูกตาแล้วเห็นได้เลยนะคะนั้นสายตาเราอาจจะปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ กรองรังสี ชั้นต่อไปนะคะจะเป็นชั้นโทรโมสเฟียร์นะคะชั้นนี้ชั้น ตัดออกมาตรงนี้ โทรโมสเฟียร์นะคะ เขาเรียกว่าทรงกลมสีนะคะอันนี้เป็นชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้ม โฟโตสเฟียร์ไว้หนาประมาณ 1,700 กิโลเมตร อุณหภูมิประมาณ 10,000 ถึง 100,000 เคลวิน มีความหนาแน่นน้อยกว่าชั้น โทรโมสเฟียร์นะคะก็อยู่นอก ต่อไปจะเป็นชั้นคอโรนา ชั้นคอโรนาอันนอกสุดเลยนะคะเหมือนแสงเปล่งประกาย นะคะ ชั้นใน สุดซึ่งความหนาแน่น ชั้นโทรโมสเฟียร์นะคะสามารถแผ่ อุณหภูมิสูงมากประมาณ 1-2 ล้าน คนบนโลกเราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นชั้นนี้ได้นะคะ ว่าก็จะเฉพาะในช่วงเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนิดนึง ชั้นโคโรนานะคะอันนี้ก็คือโครงสร้างและก็องค์ประกอบที่อยู่บนดวงอาทิตย์ทั้งโครงสร้างภายในและก็ชั้นบรรยากาศนะคะ นักเรียนได้ศึกษาหรือจากการอธิบายของครูแล้วก็คงพอจะเข้าใจแล้วว่าในดวงอาทิตย์ที่เป็นเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ของระบบสุริยะโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเป็นจุดสำคัญบ้างนะคะ อันนี้ลองมา ทบทวนหรือว่าทำความเข้าใจในแผนภาพที่มันอาจจะชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะคะ ภาพเป็นภาพเขียนนะคะนักเรียนลองดูนะคะแล้วก็ลองตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะว่าอันนี้มันคืออะไรบ้าง นะคะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตใช้แบบฝึกหัดท้ายบทของหนังสือเรียนนะคะมันจะได้เข้าใจได้ชัดเจน เดี๋ยวครูขอเน้นข้อที่5นี่แหละนะคะอันนี้แผนภาพนี้มันจะเป็นแผนภาพที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนั้นอาจจะเป็นภาพที่เขาถ่ายมานะคะซึ่งไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดเท่าที่ควรนะคะแต่นี้เป็นภาพที่เราเขียนออกมาจากนะคะโครงสร้างที่เขาถ่ายเมื่อสักครู่นะคะนักเรียนดูตามนะ นิดเดียวนะคะเรียกว่าเสริมความเข้าใจนิดนึงนะคะ ดูแผนภาพตามอักษรเลยนะคะว่า อักษรแต่ละตัวมันน่าจะแทนด้วย โครงสร้างส่วนไหนของโครงสร้างของดวงอาทิตย์นะคะกอไก่นักเรียนว่าเป็นอะไรคะข้างในสุดเลย อันนี้ก็คือแก่นนะคะ นักเรียนดูตามไปเลยนะคะกอไก่ก็คือแก่นอันนี้จะชัดนิดนึงต่อไปส่วนขอไข่คือส่วนนี้นะคะขอไข่ก็คือเหตุการแผ่รังสีนะคะถัดออกมาเลยนะคะ ต่อไป อักษรคอควายตรงนี้นะคะเห็นชัดเจนมากนะคะอันนี้ก็จะเป็น เหตุการพาความร้อนถัดออกมาเรื่อยๆพูดง่ายๆนะคะ ส่วนงองู งองูคืออะไรคะ งองูนี้จะเริ่มเป็นชั้นของชั้นบรรยากาศนะแต่เขาไม่ได้ชี้ไปที่ชั้นของบรรยากาศนะคะเขาชี้ไปที่จุดจุดหนึ่งซึ่งจุดตรงนี้มันจะอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะอยู่ในชั้นของ โฟโตสเฟียร์นะคะซึ่งตรงนี้เขาชี้ไปที่จุดจุดนี้ก็คือจุดมืดบนดวงอาทิตย์นะคะเป็นจุดเล็กๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะจะอยู่ในส่วนนี้นะคะ แล้วจอจานจอจานก็คือส่วนของโฟโตสเฟียร์โดยตรงนะคะจุดก็จะอยู่ในตรงนั้นต่อไป ส่วนนอกสุดที่เรามักจะเห็น ในช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเลยนะคะอันนี้ก็คือ โคโรนาอันนี้คือการย้ำจากแผ่นภาพที่เขาถ่ายมานะคะทางอากาศ กับการมาเขียนให้มันสัมพันธ์กันจะได้เห็นภาพชัดเจนนิดนึงว่าองค์ประกอบเป็นยังไงบ้างนะ เพราะฉะนั้นสำหรับโครงสร้างนะคะแล้วก็องค์ประกอบของดวงอาทิตย์นะคะนักเรียนก็คงจะพอเข้าใจแล้วว่ามันมีโครงสร้างเป็นยังไงบ้างมีองค์ประกอบข้างในมีอะไรชั้นบรรยากาศอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในระบบสุริยะซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ และวันนี้เราก็ได้รู้ ถึงโครงสร้าง และส่วนต่างๆของดวงอาทิตย์ จากการอธิบายของครูแล้วนะคะ ในชั่วโมงต่อไป ก็จะขอพูด ถึงหัวข้ออื่นๆนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับ เรื่องดาราศาสตร์และเอกภพสำหรับระบบสุริยะนะคะครูขอจบการนำเสนอหรือการให้ข้อมูลกับนักเรียนไว้